بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ พี่น้องครับ สรรพสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างมา ไม่ว่าจะอยู่ในฟากฟ้า หรือแผ่นดิน หรือในน้ำ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถค้นพบได้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างสิ่งใดขึ้นมา โดยไร้สาระ แปลว่าทุกอย่างที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานั้นมีสาระ มีประโยชน์ มีเหตุมีผล แต่บางครั้งเนี่ยเราเองไม่รู้หรอกว่า เหตุผล หรือสาระประโยชน์นั้น มันคืออะไร เราอาจจะไม่รู้ แต่ว่าความรู้ต่างๆในเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดนั้นอยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น คำถามประการหนึ่งที่ นักเรียนหลายๆคน เฝ้าถามนะครับว่า แล้วชัยฏอนแหละมันมีประโยชน์อะไร อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาทำไม วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาในวันนี้นะครับอยากที่จะให้พี่น้องมา มาทราบสักนิดหนึ่งว่า อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาทำไม ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้นำเสนอถึงเหตุผล เท่าที่สติปัญญาจะไปถึง แต่ว่าเหตุผล อันลึกซึ้ง เหตุผลอันละเอียด อยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่สามารถที่จะเข้าใจหรือเข้าไปถึง เหตุผลต่างๆโดยละเอียด ซึ่งเป็นเหตุผลนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น พี่น้องครับ ก่อนอื่นอยากที่จะบอกกับพี่น้องนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกดุนยา ไม่ว่าจะอยู่รอบกายเรา หรืออยู่ในตัวของเราก็ตามแต่ทั้งหมด ทุกอวัยวะทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ส่วนไหนก็ตามแต่ อัลลอฮ์สร้างมาแล้ว อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างขึ้นมาโดยไร้สาระหรือโดยไม่มีประโยชน์ เรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ ในซูเราะห์อัดดุคอน อายะห์ที่สามสิบแปดนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะมาคอละกอนัสสมาวาติวัลอัรฎวะมาบัยนะฮุมาลาอิบัยนิ และเรา มิได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินมา และก็สิ่งต่างๆที่อยู่ระหว่างทั้งสอง คืออยู่ระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมทั้งสิ่งที่อยู่ในฟากฟ้าทั้งหลายทั้งหมด เราไม่ได้สร้างทั้งหมดมาอย่างไร้สาระ อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เรา รู้ว่ามันมีตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้เนี่ย เราจะต้องเชื่อมั่นว่าทุกอย่างนั้นมีเหตุมีผล มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีสิ่งที่เป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับประโยชน์ต่างๆเหล่านั้นทั้งหมด โดยทุกอย่างอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาโดยไร้สาระสร้างมาแล้วไม่มีประโยชน์อันนั้นไม่ใช่สิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มันขึ้นมานะครับ ต่อข้อถามที่ หลายๆคนเกิดข้อสงสัยว่าถ้างั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสไว้แล้วนะครับว่าชัยฏอนนั้นเป็น อาดูวุน เป็นศัตรูที่ชัดเจน นะครับอินนะฮูละกุมอาดูวุมมุบีนแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูที่ชัดเจนสำหรับสู่เจ้าทั้งหลาย ถ้างั้นอัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาทำไม ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรายอมรับว่าอัลลอฮ์สร้างมาแล้วต้องเกิดประโยชน์มันมีประโยชน์ไม่ใช่สร้างมาโดยไร้สาระ บรรดาอุลามะก็พยายามนะครับที่จะหาคำตอบ ด้วยสติปัญญาที่พึงจะสามารถเข้าไปรับรู้ถึงเหตุผลตรงนั้นได้ อยู่ในคันลองที่อยู่ในหะดีษอยู่ในคันลองที่อยู่ในอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจในบางส่วน แล้วก็ เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ ความเข้าใจได้ในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับปัญหาที่ว่าอัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาทำไม จึงขอชี้แจงกับพี่น้องตรงนี้นะครับว่าการที่อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมานะครับ อย่างน้อยๆมีประโยชน์สำหรับมนุษย์เนี่ยห้าประการด้วยกัน เราเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เราเชื่อมั่นว่าชัยฏอนเป็นศัตรูตัวฉกาจสำหรับผู้ศรัทธา เป็นศัตรูที่ไม่ยอมที่จะนำเอาสิ่งที่เป็นความดีมาสู่มนุษย์ มันจะฉุดกระชากลากจูงมนุษย์ไปสู่ความชั่วร้าย นี่คือนิสัยนี่คือสันดานของชัยฏอน ชัยฏอนไม่เคยกำชับใช้ให้ใครทำดีนอกจากเป็นความดีที่ล่อหลอกให้เขาได้ทำไปในลักษณะที่มีจิตสำนึกผิดๆต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ทีนี้ อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาทำไมอุลามะได้พูดถึงห้าเหตุผลด้วยกัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่อุลามะทั้งหมดเนี่ยให้การยอมรับ ประการที่หนึ่ง การที่อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนขึ้นมา ก็เพื่อที่จะยกระดับการศรัทธาของบ่าว ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่งขึ้น หมายความว่าไงครับพี่น้อง หมายความว่าการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะสร้างชัยฏอนขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันเนี่ยไปหลอกล่อไปยุแย่ไปกระซิบกระซาบ แก่บรรดาผู้ศรัทธา แต่ด้วยอีหม่านของเขาที่มั่นคงด้วยความซอบัตอดทนด้วยการยืนหยัดของเขา อยู่กับความจริงอยู่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจึงไม่คล้อยตามการกระซิบกระซาบของชัยฏอนเขาจึงไม่ตอบสนองการเรียกร้องของชัยฏอน เขาจึงหันหลังให้กับการเชิญชวนของชัยฏอน ด้วยการที่เขาอดทนแล้วก็ยึดมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้แหละพี่น้อง จึงทำให้อัลลอฮ์นั้นยกระดับการศรัทธาของเขาให้สูงส่งขึ้น อัลลอฮ์ตอบแทนผลบุญให้แก่เขามากขึ้น อัลลอฮ์ตอบแทนผลบุญต่อการอดทนของเขาที่อดทนต่อการยุแย่ต่อการเรียกร้องของชัยฏอน ตรงนี้ เป็นประโยชน์สำหรับผู้ศรัทธาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเนี่ย ยืนหยัดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ศรัทธา เป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่อุลามะ นะครับ พยายามที่จะค้นคว้าหาเหตุผลตรงนั้นเท่าที่สติปัญญาจะสามารถไปถึงได้ แต่สำหรับคำกล่าวของอุลามะตรงนี้ก็เป็นจริงนะพี่น้อง การที่อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมามาหลอกล่อผู้ศรัทธามาขัดขวางผู้ศรัทธาไม่ให้ทำดีมาทำในสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาไขว้เขว แต่แล้วผู้ศรัทธานั้นไม่เคยที่จะไขว้เขวไปกับชัยฏอน ไม่เคยหลงไปกับการกระซิบกระซาบของชัยฏอนไม่เคยที่จะตอบรับ การเรียกร้องเชิญชวนของชัยฏอน เขาพยายามต่อสู้พยายามอดทนอะไรไม่ดีเขาไม่คิดอะไรไม่ดีเขาไม่ทำ อะไรที่เป็นการงานของชัยฏอนเขาออกห่าง นั่นแหละ มันจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ยกระดับ ยกตำแหน่งอันสูงส่งด้วยศรัทธาที่มั่นคง ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สร้างชัยฏอนมา เพื่อที่จะเป็นตัวยุแย่ให้ผู้ศรัทธานั้นหลงในสิ่งที่เป็นความไม่ถูกต้อง แล้วจะมีอะไรเนี่ยที่จะเป็นมาตรการในการวัดว่าคนคนนั้นเนี่ยมั่นคงกับศาสนาของอัลลอฮ์มากน้อยเพียงใด นี่คือสิ่งที่บรรดาอุลามะได้นำเสนอเป็นประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สอง <coughs> เพื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เมตตาแก่ผู้ที่สำนึกผิด เช่น ในบางครั้ง บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็หลงผิด คล้อยตามการเรียกร้องของชัยฏอน ไปทำซินาไปเล่นการพนันไปดื่มเหล้าไปทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ไปทำในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนหลอกล่อเข้าไปถึงขนาดนั้น แต่ในที่สุดนะครับคนคนนี้มีคนไปตักเตือนเขา มีคนไปให้ข้อแนะนำกับเขา เขาเห็นทางสว่างเขาก็กลับมาสำนึกผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอัลลอฮ์ ข้าพระองค์ผิดไปแล้วข้าพระองค์ตอบรับการเชิญชวนของชัยฏอนข้าพระองค์สำนึกผิดแล้วข้าพระองค์กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์แล้วขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถอะ ด้วยเหตุการณ์แบบนี้แหละมันจึงเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตาแก่คนคนนั้นเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่สำนึกผิดแล้วว่าเขาหลงผิดไปกับชัยฏอน นี่คืออีกเหตุผลหนึ่ง อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาแล้วมาหลอกล่อจนกระทั่งมันหลอกล่อสำเร็จแต่สำเร็จไปได้ไม่นานพอบ่าวคนนี้ เป็นผู้หนึ่ง ที่เห็นทางสว่างรู้แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูกรู้แล้วว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องดีอันนี้มันเป็นเรื่องเลว เขาก็สำนึกผิดโดยการสำนึกผิดแล้วก็หันหลังสลัดทิ้งซึ่งการหลอกล่อของชัยฏอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เมตตา ให้แก่คนคนนั้นที่เขาได้สำนึกผิดกับการที่ได้ไปตาม นะครับไปหลงไหลกับคำเชิญชวนของชัยฏอน นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาได้เข้าใจในจุดนี้ ดังนั้น อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาชัยฏอนมาหลอกล่อเรา นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเราเห็นทางสว่างเราสำนึกผิดกลับคืนมาหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะได้เป็นผู้เมตตาแก่คนคนนั้นที่สำนึกผิด แต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนคนนั้นผิด ชัยฏอนไม่หลอกล่อเขาเขาอยู่ในทางที่ถูกต้องอย่างเดียวเลยนะครับแล้วอัลลอฮ์จะเมตตากับคนที่สำนึกผิดได้อย่างไร นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเหตุผลที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้นะครับดังนั้น ต่อไปนี้เราก็เข้าใจแล้วนะ ชัยฏอนที่อัลลอฮ์สร้างมา ดูแล้วนะครับมันเป็นศัตรูมันเป็นสิ่งเลวร้าย แต่ก็เพื่อที่จะเป็นบทพิสูจน์นะ การที่อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าระหว่างเรา เรากับอัลลอฮ์เนี่ยเราจะเชื่ออัลลอฮ์มากกว่าหรือจะเชื่อชัยฏอนมากกว่าเป็นการวัดอีหม่านของเราเมื่อถลำถลำตัวไปเชื่อชัยฏอนแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า เมื่อเราเป็นผู้สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็จะได้เมตตาต่อเรา ถ้าหากว่าเป็นการสำนึกผิดด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ประการที่สามพี่น้อง บรรดาอุลามะบอกว่าเพื่อ อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาเพื่อที่จะได้แสดงถึงความสามารถอันเกรียงไกรของอัลลอฮ์ ในการบังเกิดสิ่งตรงกันข้าม อัลลอฮ์สร้างสิ่งดี อัลลอฮ์ก็สามารถสร้างสิ่งที่เลวได้ อัลลอฮ์สร้างให้มีกลางวัน ตรงกันข้ามก็คือกลางคืนที่มันมืดสนิท สิ่งตรงกันข้ามเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ อัลลอฮ์สร้างให้มีไฟ แต่อัลลอฮ์ก็สร้างความเย็นของน้ำขึ้นมา มันเป็นสิ่งตรงกันข้าม นะครับดังนั้นเรื่องของการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาลาอิกะฮ์ขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยที่จะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เลยแม้แต่น้อยทุกสิ่งจะตอบรับตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็สามารถที่จะสร้างชัยฏอนที่เอาแต่ฝ่าฝืน เอาแต่ดื้อดึง <coughs> เอาแต่ทำในสิ่งที่เป็นความเลวทรามต่ำช้า นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสามารถ <coughs> เป็นความสามารถที่ไม่มีผู้ใดที่จะทัดเทียมความสามารถของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างกลางวันมาพระองค์ก็สร้างกลางคืน สร้างความดีพระองค์ก็สร้างความชั่ว นะครับสร้างความร้อนขึ้นมาพระองค์ก็สร้างความเย็น สิ่งตรงกันข้ามแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างได้ แต่อัลลอฮ์สร้างได้เพราะฉะนั้นการให้บังเกิดชัยฏอนขึ้นมาเพื่อที่จะ รู้ถึงความสามารถของอัลลอฮ์เพื่อที่จะยืนยันความเกรียงไกรแห่งความสามารถของอัลลอฮ์ว่าพระองค์นั้นมีความสามารถเหนือทุกสิ่ง สามารถที่จะสร้างในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันได้ สร้างมวลมลาอิกะฮ์ อัลลอฮ์ก็สร้างชัยฏอนได้ นะครับอัลลอฮ์ สามารถที่จะสร้างมนุษย์ให้มีผิวขาว อัลลอฮ์ก็สร้างมนุษย์ให้มีผิวดำที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลย นะครับถ้าหากว่ายืนในตอนกลางคืนเนี่ยไม่ลืมตาไม่ยิ้มไม่เห็นความขาวของฟันไม่เห็นความขาวของตาขาวแล้วเราก็คงจะไม่เห็นเลยก็มีคนประเภทนั้นอัลลอฮ์สามารถที่จะสร้างสิ่งตรงกันข้ามได้ทุกอย่าง นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่บรรดาอุลามะได้นำเสนอว่าทำไมอัลลอฮ์จึงสร้างชัยฏอนขึ้นมาก็เพื่อที่จะแสดงถึง ความสามารถอันเกรียงไกรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการบังเกิดสิ่งตรงกันข้ามขึ้นมานะครับ ประการที่สี่ การที่มีสิ่งตรงกันข้าม มีชั่ว มีดี มีหนาว มีร้อน มีสุขมีทุกข์ มีกลางวันมีกลางคืน เป็นประโยชน์กับมนุษย์มากเลย เพราะการที่อัลลอฮ์สร้างสิ่งตรงกันข้ามขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยเห็นถึงความแตกต่าง มนุษย์สามารถที่จะแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่ว ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่สร้างชัยฏอนขึ้นมา มนุษย์จะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว ชัยฏอนเป็นตัวเป็นตัวหลอกล่อ นะครับเช่นอัลลอฮ์สมมุติว่าอัลลอฮ์สร้างสิ่งดีอย่างเดียวเลยไม่มีสิ่งชั่วเลย และมนุษย์จะจะรู้ได้ไงว่าอันไหนดีอันไหนชั่วก็ที่รู้มานี่ดีทั้งหมดเลยก็จะไม่เข้าใจว่าความชั่วมันคืออะไร แต่การที่อัลลอฮ์ได้สร้างให้เกิดความแตกต่างกันขึ้นมา สร้างความดีสร้างความชั่วแล้วแกนนำของความชั่วก็คือชัยฏอน เพื่อที่จะให้มนุษย์นะครับแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ เช่น เรื่องของการบริโภคอาหาร ข้าวนี่นะฮาลาลนะ ผลไม้เนี่ยฮาลาลนะ เนื้อสัตว์ที่เชือดตามหลักการของอิสลามเนี่ยฮาลาลนะ สำหรับสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติ ในการบริโภค และอัลลอฮ์ก็บอก เหล้านี่มันฮารามนะ ซากสัตว์เนี่ยฮารามนะเลือดเนี่ยฮารามนะสุกรเนี่ยฮารามนะ อัลลอฮ์สร้างสิ่งตรงนั้นมาเป็นสิ่งเรื่องตรงกันข้าม แล้วไอ้สิ่งที่เป็นเครื่องคงกันข้ามเนี่ยอัลลอฮ์ก็กำหนดว่าให้ชัยฏอนเนี่ยเป็นผู้ที่จะหลอกล่อ ถ้าหากว่าชัยฏอนไม่มาหลอกล่อเราเลยนะพี่น้อง แล้วก็อัลลอฮ์กำหนดว่านี่คือดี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 และอัลลอฮ์ก็เรียกร้องให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายปฏิบัติในเรื่องดีให้ทิ้งเรื่องเลวแต่เรื่องเลวนั้นไม่มีใครมาหลอกล่อเลยนะ มนุษย์ก็จะเอาทำในสิ่งที่ดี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 โดยตลอด โดยที่ไม่มีไม่มีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเรื่องยืนยันว่าการที่เขาทำดีดีดีตลอดนั้นเขาจริงใจขนาดไหนเขายืนหยัดขนาดไหน ส่วนการที่อัลลอฮ์ให้สร้างสิ่งตรงกันข้ามขึ้นมา สร้างความชั่วขึ้นมาแล้วก็ให้ชัยฏอนเนี่ยเป็นผู้ที่ หลอกลวง <coughs> หลอกล่อกระซิบกระซาบเรียกร้องไปสู่ในสิ่งที่ชั่วช้า เพื่อที่จะรู้ซิว่าคนคนนั้นน่ะในความแตกต่างที่เกิดขึ้นอันนี้ดีอันนี้เลวนะเขาจะใช้ปัญญาของเขาเนี่ยตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์หรือจะใช้ปัญญาของเขาตอบรับการเรียกร้องของชัยฏอน นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่พี่น้องจะต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้น เราได้ข้อสรุปจากอัลกุรอานอายะห์ข้างต้นนะครับที่บอกว่าว่ามาคอลักนัสสมาวาติวัลอัรฎวะมาบัยนะฮูมาลาอิบัยน เราไม่ได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลาย เราไม่ได้สร้างแผ่นดินมาและเราก็ไม่ได้สร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในระหว่างชั้นฟ้าแผ่นดินทั้งหมดเราไม่ได้สร้างมาอย่างไร้สาระ ชัยฏอนที่อัลลอฮ์สร้างมาก็มีสาระแต่ว่าจะมากมายกว่านี้อีกหลายเท่า ตามที่บรรดาอุลามะได้นำเสนอตรงนี้เป็นเศษเสี้ยวเท่านั้นที่ปัญญาของอุลามะพอที่จะไปถึง ดังนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องใช้ปัญญาของเรา นะครับ ใช้ปัญญาของเราเนี่ยเลือกเฉพาะสิ่งที่ดี และก็ต้องใช้อารมณ์ของเราเนี่ยต่อต้านไอ้ความไม่ดีที่ที่มันจะมีอารมณ์ใฝ่ต่ำที่มันจะมีชัยฏอนเรียกร้องเราไปสู่การปฏิบัติสิ่งเลวทรามเหล่านั้น อัลลอฮ์กำหนดเนี่ยอันนี้ฮาลาล อันนี้ฮารอม อันนี้อนุมัติอันนี้ต้องห้าม และอัลลอฮ์ก็กำหนดให้ชัยฏอนมาหลอกล่อดูซิว่า ใจของเราสมองของเราเนี่ยจะตัดสิน เอาตามสิ่งที่อัลลอฮ์เรียกร้องหรือจะตัดสินตอบรับ ตามสิ่งที่ชัยฏอนมันเรียกร้อง ดังนั้น ขอให้เราพยายามอย่างยิ่งเนี่ยที่จะใช้ปัญญาของเรา ใช้สติของเราที่มีอยู่ทั้งหมด ตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับเรื่องการละหมาดพี่น้อง ตอบรับเรื่องการถือศีลอดนะตอบรับเรื่องการจ่ายซะกาต ตอบรับเรื่องการไปประกอบพิธีฮัจญ์ ตอบรับเรื่องต่างๆที่เป็นความดีตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น <coughs> มันเป็นความดีในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็จะต้องผินห่าง ออกจากการไปตอบรับ ในสิ่งที่เป็นความชั่วช้า นี่คือจุดยืนของบรรดาผู้ศรัทธา วันนี้เรารู้แล้วว่าการที่อัลลอฮ์สร้างชัยฏอนมาในยะหนึ่งมันก็มีประโยชน์ของมันเหมือนกัน นะครับแต่ว่า เราอย่าไปหลงนะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากจนเกินไปนัก นะครับ อย่างไรก็ตามแต่อะไรดีทำอะไรชั่วออกห่างนี่คือจุดยืนนี่คือวิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์